สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกมไทยลีกบิ๊กแมตช์นะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมอืมนะครับเกมวันนี้นะครับแฟนบอลมากันหนาตาเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมสิงห์เชียงรายบุกจากซ้ายไปขวาครับจังหวะนี้วางบอลลึกขึ้นมา เอาหลุดไปแล้วครับจังหวะนี้ goal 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 โกซูโท โอ้โหนำไปอย่างรวดเร็วครับผม จังหวะนี้ครับวางบอลลึกเข้ามาครับโอ้โหไม่ไม่ไม่ได้เห็นภาพช้าเนาะครับโอ้นำไปอย่างรวดเร็วครับในนาทีที่สองเองนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ จังหวะนี้ บุรีรัมย์สถานการณ์ตอนนี้ครับโอ้กองหลังเสียสมาธิไปหน่อยนะครับบุรีรัมย์ตัดบอลได้นะครับโอ้จังหวะนี้โดน tackle จากฟานไดฟานไดออกไปทางด้านฝั่งซ้ายครับเออมงชงเข้ามาครับจังหวะนี้หลุดมาให้รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดแทงไปพื้นที่ว่างครับหมายเอ็มเอไป cut back เข้ามาแล้วก็เมสซี่ยิงเข้าไป goal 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 เมสซี่ รูเอลเมสซี่ goal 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 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดโอ้โหขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วครับผมสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับทิ้งห่างไปแล้วนะครับช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับแผงหลังของบุรีรัมย์นะครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ครับรวนเลยทีเดียวนะครับรั่วบรมเลยนะครับณตอนนี้ครับเอาครับเขี่ยเริ่มเล่นกันมาแล้วโซแคมเบลวางบอลลึกให้แรดฟอร์ดอีกครั้งจังหวะนี้หลุดหรือไม่โอ้ผู้รักษาประตูเข้ามา tackle ตัดบอลไว้ได้ครับอืมเกือบไปครับผมจังหวะนี้ครับอืมบุรีรัมย์ได้บอลทางฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายครับผ่าบอลมารัดฟอร์ดพยายามจ่ายบอลขึ้นหน้าครับแต่ยังติดผู้รักษาเอ่อติดนักเตะของ สิงห์เชียงรายนะครับผมจังหวะนี้มงชงกัน เป็นจังหวะฟานไดตัดบอลได้ครับเอาบุรีรัมย์ตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งพยายามโจมตีทางฝั่งซ้ายครับผ่าบอลขึ้นมาครับรัดฟอร์ดรัดฟอร์ดผ่าบอลขึ้นมาแล้ว cut โคครอสมาโอ้ลูกนี้มงโอ้โหเกือบไปครับโอ้โหเกือบไปเลยทีเดียวครับเกือบตีไข่แตกได้นะครับ จังหวะนี้เล่นบอลกันเร็วมากเลยนะครับบุรีรัมย์บุรีรัมย์พาบอลขึ้นมาบุรีรัมย์เจอตัดบอลไว้ได้มาดินี่วางบอลลึกขึ้นมาให้กับแรดฟอร์ดครับจังหวะนี้หลุดหรือไม่จังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้ยิงโกเซฟไว้ได้ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเกือบเป็นสกอร์ไหลไปแล้วนะครับบุรีรัมย์ ตบเข้ามาตรงกลางครับส่งมาให้รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดพาบอลเข้ามาเลี้ยงจี้โดนโมริชตัดบอลไว้ได้ครับเป็นลูกทุ่มของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับณตอนนี้ เอาครับบุรีรัมย์จะทุ่มให้ใครครับผมอืมเอาทุ่มให้โมริสเฉยครับสิงห์เชียงรายสิงห์เชียงรายตัดบอลได้เมสซี่เมสซี่เมสซี่วางบอลลึกให้รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดเบียดสกัดไว้ได้ครับตัวเซนเตอร์สตัด เอาครับจังหวะนี้อื เป็นจังหวะฟาวหรือเปล่าครับอืมน่าจะเป็นจังหวะฟาวของสิงห์เชียงรายนะครับผม นะครับอืมเป็นลูกตั้งเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ พาบอลขึ้นมา เคาะบอลกันสั้นๆครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์โดนตัดบอลไว้ได้จังหวะนี้โดน tackle ไว้ได้จังหวะนี้ฟาบิโนฟาบินโยฟาบินโยพาบอลมาโอ้จังหวะนี้ได้ เบียดบังงัดกันอยู่ครับโมริสตัดบอลได้พยายามสวนกลับเร็วครับโอ้จังหวะนี้เป็นรัดฟอร์ดครับจ่ายบอลขึ้นหน้าไปอือหือจังหวะนี้ยังทันครับเคลียร์บอลออกมาทันครับเวลโมริสยังกลับ จับไว้ได้ครับโอ้สองหมายยิงเลยโอ้โหเมสซี่นะฮะอือภาพแทบไม่ทันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ รวดเร็วครับลูกเตะมุมของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดโยนเข้ามาแล้วก็มงมงสกัดออกไปได้โมริสซ้ำดาบสอง หลุดกรอบออกไปครับผม จังหวะนี้นะครับผม เอาครับเป็นลูก ตั้งเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ออกไปทางขวาครับ ลองเซนเดอร์ให้โมริสโมริสเคาะให้กับโรนัลโดโรนัลโดเคาะให้กับ ฟานอะไรฟานฟานวิกะลูกนี้จังหวะนี้โอ้ได้โฉบมาแล้วยิงโอ้โห เข้าไปแล้วครับตีไข่แตกได้แล้วครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ goal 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 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นเอ็มบัปเป้นะครับที่ยิงเข้าไปนะครับตีไข่แตกให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนะครับโอ้โหยิงกันมาเลยจังหวะนี้ครับโอ้โหโฉบบอลแซงเซนเตอร์ครับแคมเบลนะครับ ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปได้นะครับอ้าวต้องต้องมาเล่นเริ่มเล่นกันใหม่นะครับ จังหวะนี้โยนบอลขึ้นมาสไตล์เดิมของสิงห์เชียงรายครับพึ่งกองหน้าตัวเดียวแดนหน้าครับผมกองหน้าเพียงตัวเดียวครับโมริสโมริส วางบอลลึกให้รัดฟอร์ดอ่ะเมสซี่อือหือเมสซี่ถลำไปนิดนึงนะครับผมจังหวะนี้ อ้าวบุรีรัมย์ได้พาบอลขึ้นมาครับให้รัดฟอร์ดลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้าไปแล้วนะครับจังหวะนี้ฮะ นี่ครับอืม เอาครับเป็นลูกตั้งเตะของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเล่นบอลกับพื้นนะครับผมพยายามเคาะบอลอ๋อตบไปให้โดนบุรีรัมย์ตัดบอลได้ครับจังหวะนี้ tackle มาได้ครับฟานไดวางบอลลึกให้รัดฟอร์ดอีกครั้งโดนมงสกัดมงชงคืนให้ผู้รักษาประตูบุรีรัมย์บุรีรัมย์โยนข้ามมาหมดเวลาครึ่งเวลาแรกนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดมันกันเลยทีเดียวนะครับครึ่งเวลาแรกยิงกันไปสามประตูแล้วนะครับบุรีรัมย์ยังนำอยู่ครับสองประตูต่อหนึ่งตอนนี้แท็กติกนะครับผมจะ เป็นอย่างไรนะครับมีการแก้เกมอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูต่อกันในครึ่งเวลาหลังนะครับท่านผู้ชมครับ เอาครับครึ่งเวลาหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับ บุรีรัมย์ได้เคลียร์ขึ้นมาครับเริ่มเล่นก่อนเอา สัญญาณขัดข้องนิดหน่อยนะฮะจังหวะนี้เอาเป็นลูกฟาวนะครับโมริชทำฟาวไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ เอาครับเป็นลูกตั้งเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ ส่งมาให้ฟาบิโญฟาบิโญ พยายามตักบอลข้ามมาเคลียร์ส่งขึ้นหลังไปก่อนโมริสครอสบอลข้ามมาโอ้ยังติดโมริส ตรงกลางครับเอายังคืนมาให้รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดของบุรีรัมย์โยน ติดบล็อกของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเป็นลูกเตะมุมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์โยนครอสเข้ามาจังหวะดีดคืนเอาลูกนี้เป็นจังหวะสวนของบุรีรัมย์ของสิงห์เชียงรายหรือไม่เมสซี่เมสซี่ตักบอลข้ามมาครับรัดฟอร์ดโอ้โหยังตัวเซนเตอร์ตัวสุดท้ายยังเคลียร์บอลออกมาได้ครับเป็นจังหวะโต้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วจังหวะนี้พาบอลเข้ามาทางฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายโดนตัดบอลไม่ได้ฟานได้ จังหวะนี้ลูกนี้เป็นลูกทุ่มแล้วนะครับเป็นลูกทุ่มของบุรีรัมย์เล่นเร็วกันเลยทีเดียวนะครับจังหวะตัดมาติด ฟานได้ครับส่งให้แดนหน้ายังมงสกัดไว้ได้ครับจังหวะนี้ ออกไปแล้วนะครับผม จังหวะนี้ครับผม เป็นจังหวะฟาวหรือเปล่านะครับอ๋อมาดูภาพช้านะครับเป็นจังหวะกระโดดโอ้โห เป็นจังหวะที่กระแทกกันนะครับผม tackle กันนะครับผม เป็นลูกเซตของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ ติดบุรีรัมย์ยังได้บอลอยู่ครับจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหโดนบล็อกไว้ได้ครับโมริสเอาเครื่องจ่ายมาทะลุช่องมาให้รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดพยายามแทงเร็วครับโอ้โหมาให้ฮาซาร์ด อีเดนฮาซาร์ดนะครับ จังหวะนี้โมริส ถ้าจ่ายทะลุช่องมาบุรีรัมย์บุรีรัมย์ยังครองบอลได้เหนียวแน่นครับออกมาทางฝั่งซ้ายบ้างฝั่งขวาบ้างครอสเข้ามาลูกนี้มงสกัดผู้รักษาประตูเซฟไว้อย่างสบายสบายนะท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้ขว้างเร็วกันเลยทีเดียวนะครับไอสาวิกนะครับบุสิงห์เชียงรายได้โต้กลับบ้างนะครับจังหวะนี้ตักบอลเข้ามาสวยงามเลยครับอีเดนฮาซัดอีเดนฮาซัดอีเดนฮาซัดพาบอลเข้ามาครอสเข้ามาเอาตบเข้ามาตรงกลางครับเอามาให้มาดิอุสมาดิอุสให้โมริสโมริสจังหวะนี้ยิงโดนบล็อกครับติดบล็อกครับจังหวะนี้ติดมาดิอุสอีกครั้งหนึ่ง มาดิอุสตักบอลข้ามขึ้นมาอืมไม่ถึงบอลครับแดนหน้าของสิงห์เชียงรายเจอ เซฟไว้ได้ครับผมเล่นบอลออกบอลเร็วกันเลยสิงห์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์บุรีรัมย์โดนตัดบอลแดนกลางได้แล้วมาทิอุสมาทิอุส แทงทะลุมาให้เมสซี่เมสซี่ขัดไปเข้ามา จังหวะนี้โดนฟานไดตัดบอลไปได้ครับจังหวะนี้บุรีรัมย์บุรีรัมย์ค้ำไว้อยู่นะครับโมริสจ่ายมาให้โมริสโมริสจ่ายมาให้รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดแทงทะลุมายังติดอยู่นะครับติดให้ซาวิส มาให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ล้วงบอลมาได้ครับโรนัลโดโรนัลโดผ่าบอลเข้ามาแทงทะลุช่องมาจังหวะนี้ครับได้หลุดแล้วก็ยิงโอ้โหเซฟ ติดมือเข้าซองพอดีเลยครับ โอ้โหผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับจังหวะนี้ต้องเล่นบอลเร็วครับเล่นบอลจังหวะเร็วครับ ไว้โมริสโมริสพยายามตักบอลข้ามขึ้นมาให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดโอ้โหโดนตัดบอลไว้ได้อีกแล้วครับบุรีรัมย์จังหวะนี้สัญญาณขัดข้องนิดหน่อยนะครับจังหวะนี้โดน tackle นะครับเมสซี่เมสซี่ยังเอาล้วงบอลมาได้ครับส่งตบเข้ากลางแล้วก็วางบอลลึกขึ้นมาจังหวะนี้โอ้มงสกัด คืนหลังให้ผู้รักษาประตูบุรีรัมย์ได้ครับโอ้โหเก็บบอลไว้ได้ครับพยายามวางบอลลึกขึ้นมาแล้วครับให้กับโรนัลโดโรนัลโดพาบอลขึ้นมาครับเลี้ยงจี้มาแล้วก็วางบอลลึกขึ้นมาจังหวะนี้ยิงโอ้โหไม่ต้องจับเลยครับรัดฟอร์ดครับโอ้โหโมโหตัวเองเลยนะ ยิงไม่เข้านะครับ หลุดกรอบไปได้อย่างไรนะครับผมเป็นลูกตั้งเตะของ ของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดว่ามีการแก้เกมนะครับโอ้โหเปลี่ยนลูกากูลงมาแทนรัดฟอร์ดแล้วนะครับสำหรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับผมอืม นะฮะตอนนี้เอา ดาวิดซิลวานะครับเปลี่ยนลงมาแทนนะครับผม แทนใครวะนะอืมนะฮะแล้วก็เอาอีริกเซนนะครับผมมาเล่นแดนกลางครับเพราะว่าเริ่มหมดกันแล้วนะครับวิ่งกันทั้งเกมเลยนะฮะณตอนนี้นะครับอืมนะครับเอาลูกากูมาแทนรัดฟอร์ดไปพักก่อนนะครับผมจังหวะนี้อืม เข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแท็กติกนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมครับแค่เป็นลูกตั้งเตะของบุรีรัมย์ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวางบอลลึกขึ้นมาครับผม ลูกากูจะเป็นคนเก็บตัวเก็บบอลนะครับผมเอเดนฮาซาร์เอเดนฮาซาร์ให้เอ็มบัปเป้เอโดนตัดนะครับเอ็นวานบิส วิชาก้านะครับจังหวะนี้โรนัลโดผาบอลขึ้นมาผาบอลขึ้นมาครับโรนัลโดโรนัลโดโอ้โหหลุดมาแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหเซฟไว้ได้ครับจังหวะนี้ครับหมดเวลาการแข่งขันพอดีครับโอ้สิงห์เชียงรายเฉือนชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้นะครับมาดูสถิติกันหน่อยครับโอ้โหการครองบอลนะครับบุรีรัมย์ครองบอลเหนือกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับอืมก็ยิงยิง ไปสิงห์เชียงรายยิงไปห้าครั้งนะครับส่วนบุรีรัมย์ยิงไปเจ็ดครั้งนั่นเองนะครับฟาวนะครับ สิงห์เชียงรายฟาวมากกว่าสามครั้งนะครับแล้วก็บุรีรัมย์ฟาวหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผม การผ่านบอลนะครับผม บุรีรัมย์ผ่านบอลเยอะกว่า